ไก่เดือยทอง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ บุกเยือนถิ่นยูงทอง ลีดยูไนเต็ด สเปอร์บุกมาเฉือนชนะสุดมัน สองหนึ่ง เกมเริ่มมาแค่ไม่ถึงนาที สเปอร์ขึ้นนำก่อนทันที จากจังหวะยิงของมาทิอูโดแลว บอลฉลับแนวรับลีดเข้าไป หนึ่งศูนย์ เรียกได้ว่าเปิดเกมมาร้อนแรงสุดๆ แต่เจ้าถิ่นก็ไม่ยอมง่ายๆ ไล่บีบสูงจนได้ประตูตีเสมอจากโนอาโอคาฟอร์ หลังบอลเด้งจากการเซฟของนายทวารกุยานโม วิคาริโอ เกมดำเนินต่อแบบสุดสูสี ทั้งสองทีมเปิดแลกกันมัน วิคาริโอโชว์ซูเปอร์เซฟหลายครั้ง จนมาถึงช่วงท้ายเกม นาทีแห่งความฮือฮาก็มาถึง โมฮัมเหม็ดกูดูส ตัวรุกคนใหม่ของสเปอร์ ปั่นโค้งเสียบเสาเข้าไปอย่างงาม กลายเป็นประตูแรกในสีเสื้อสเปอร์ และเป็นประตูชัยพาทีมบุกคว้า สาม แต้มสำคัญกลับลอนดอน หลังเกม โทมัสแฟรงก์กุนซือสเปอร์ ชื่นชมลูกทีมว่ามีหัวใจนักสู้ ส่วนแดเนียลฟาเคนายใหญ่ลีด บอกว่าวันนี้ทีมเล่นดีแล้ว แต่ฟุตบอลมันตัดสินกันที่จังหวะ และจังหวะนั้นคือของสเปอร์จริงๆ กูดูดแจ้งเกิดเต็มตัว ส่วนลีดแพ้แต่ไม่แพ้ใจแฟนบอล